เฮาเอาธรรมเป็นใหญ่เด้อ ธรรมเจดีย์ ธรรมราชา อิหยังสิสำคัญยิ่งกว่าธรรม ยิ่งกว่าความจริงบ่มีอีกสำหรับเฮา นะ นั่นแหละ จั่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสละได้ เพื่อความจริง เพื่อให้เข้าถึงความจริง เพื่อให้หลุดพ้นออกจากความหลงมาก่อน เมื่อมันเห็นความจริงแล้ว มันสิถิ่มความจริงบ่ได้ คือธรรมนั่นเอง จึงบอกว่าธรรมะเจดีย์บ่แม่นของที่เว้าเอาได้ง่ายๆ เด้ คนผู้นั้นศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม รู้แจ้งเห็นจริงโดยธรรม คือความจริง แล้วก็รับใช้ธรรม ส่งต่อธรรม เพื่ออยากให้ผู้อื่นนั่นรู้นำ เห็นนำ ชีวิตเจ้าของก็สละได้ นั่นแหละ แต่เจ้าของบ่ย้านตายแล้ว มันสิมีหยังมาย้านอีกเนาะ บ่ได้มีความตื่นเต้นเป็นตาย้านกับสิ่งใดเด้ นั่นแหละจั่งว่า คำว่าธรรมะเจดีย์บ่แม่นว่าเอาง่ายๆ ธรรมราชาก็บ่แม่นว่าเอาได้ง่ายๆ เสียสละชีวิตเจ้าของเอง บ่เสียสละผู้อื่นดอก เสียสละเจ้าของนี่แหละ นั่นแหละ ว่าทั้งเบิดเนี่ยเฮาเฮ็ดเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงความจริง ความจริงในเจ้าของเอง ประสบการณ์เจ้าของเอง <coughs> จึงเอาแต่ความจริงแหละมาเว้า คนบ่มีสัจจะ บ่รู้สัจจะ สิไปเข้าใจธรรมะได้จั่งใด ว่าธรรมะแปลว่าความจริงเว้ย ว่าบุคคลใดก็ช่างบัดนี้ ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกนึกถึง นึกถึงพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้า สมัยเพิ่นเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์พุ้น ไล่มาอย่างละเอียดลึกซึ้ง ไล่เข้ามาทุกกิทุกกี ขนาดนั้นมันยังบ่เบิดเด้ แล้วเห็นคุณค่าประสบการณ์ชีวิตจริงของเพิ่นเอง เอิ้นว่าธรรมบัด เพิ่นเอาความจริงนำมาเว้าล้วนๆ พุทธ ธรรม สงฆ์ คือสงเคราะห์ผู้อื่นได้พร้อม ยกมือไหว้เจ้าของได้หรือยังนี่นะ นี่แหละ ว่าเฮาบ่ได้หวั่นไหวกับสิ่งใดเลย ครอบครัวลูกเมียก็ถิ่มได้ ไผๆ ก็ถิ่มได้ เพื่อธรรม จักว่าล่ะ นั่นแหละ สำหรับคนที่เอาเฉพาะพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้แล้ว แม้นว่าบ่ปรารถนาสิบรรลุหยังก็ซ่าง แต่ว่าในจิตของคนผู้นั้นบ่เคยระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นอกุศลเลย แม้เพียงแค่ปลายขนทราย เข้าใจบ่ ปลายขนทราย ขนกวางมันน้อยขนาดใด แล้วก็เอาปลายมันน่ะมาจิ้มใส่มือเบิ่ง คำว่าระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นอกุศลบ่มีเลย มีเฉพาะพุทธธรรมสงฆ์อย่างเดียว บุคคลนั้นมีหนทางเดียวคือปรินิพพาน ชาตินี้พร้อม เฮาเกิดมา สมมุติว่า สมมุติว่าเอาจริงๆ นี่แหละ พอเล็กมาน้อยเกิดมาได้ 50 กว่า 60 ปีแล้วนี่ หลังจากนี้ถิ่มเบิดเลย สิ่งที่เป็นอกุศล เข้าใจบ่ ถิ่มเบิดเลย การเชื่อเรื่องโชคลาภวาสนา การเชื่อฤกษ์ เชื่อยาม เชื่อดวง เชื่อหยังก็แล้วแต่นี่ บ่มีเลย มีแต่จิตใจเฮานี่ระลึกนึกถึงเฉพาะคำสอนพุทธเจ้านี่ พุทธธรรมสงฆ์อย่างเดียวนี่ จิตใจใฝ่แต่สิ่งที่เป็นกุศล คือ เพราะว่าอยากสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็คือกุศล อยากถวายของนั่นนี่ บูชาพระ ชักจูงคนเข้ามาสู่ธรรมะ เพื่อมาได้ยินได้ฟังธรรม สร้างเจดีย์ สร้างวิหาร อิหยังก็ซ่างที่เป็นประโยชน์แห่งสาธารณกุศล เฮ็ดอยู่อย่างซี้อย่างเดียว คนผู้นั้นตายแล้วไปนิพพานแน่นอน จากว่าความเลวมันบ่เข้ามาปะปนนะ มีแต่ความคิดดีอย่างเดียวนี่แหละ คือความคิดของเฮาอยู่ในกุศลกรรมบถ 10 อย่างเดียว นั่นแหละ <coughs> เห็นผู้ใดทำบุญทำทาน ความอิจฉาริษยาบ่มี มีแต่โมทนานำตลอด โมทนาเห็นเขาใส่บาตร ไผก็ซ่าง สาธุในใจเจ้าของเอง เห็นบ่ สาธุเด้อนำเขา นี่ โมทนานำ ปัตตานุโมทนามัย <coughs> หรือว่าเฮาขวนขวายไปในทางที่ชักจูงผู้อื่นเนี่ย ให้ทานเองมั่ง แนะนำผู้อื่นมั่ง สวดมนต์เองมั่ง แนะนำผู้อื่นสวดมนต์มั่ง แนะนำสถานที่การปฏิบัติอันเป็นอริยสัจสี่มั่ง หรือท่องจำสวดมนต์สาธยายธรรมของพระพุทธเจ้ามั่ง สัจจายะ คือสาธยายรู้แจ้งแทงตลอดโดยความเห็นเป็นอย่างดีในความหมาย อันเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาไทย เข้าถึงความจริงในตนเองเนี่ย นั่นแหละ